สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่กันนะคะ จากเพจ Short Note กันจิบิค่ะ หรือว่าเพจ short_note_กันจิบิใน Instagram นะคะ วันนี้พี่กันก็จะมารีวิว Decorush นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 6 ลายค่ะ จะมีลายอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ลายแรกนะคะก็จะเป็นลายเม่นนะคะ ลายที่ 2 เป็นบ้าน 3 ก็จะเป็น กระต่ายนะคะ แล้วก็มีหมีแพนด้าด้วยค่ะ แล้วก็ลายที่ 4 เป็นหมูเต้นระบำนะคะ ลายที่ 5 เป็นนก และลายที่ 6 เป็นหนูค่ะ Decorush นะคะก็คือสติกเกอร์ที่เราลากแล้วมันก็จะติดเป็นตัวการ์ตูนได้เลย โดยไม่ต้องแกะสติกเกอร์เป็นตัวๆนะคะ รูปร่างก็จะคล้ายๆกับ liquid ที่ลบได้ liquid แห้งนะคะ ก็จะมีหลากสีนะคะ ลายแรกที่พี่พูดไปก็คือลายเม่นนะคะ ลายที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็นลายบ้านต้นไม้ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านด้วย ก็จะมีบ้านหลายๆแบบนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนลายที่ 3 นะคะ จะเป็นกระต่ายคาบดอกไม้นะคะ สีชมพูค่ะ แล้วก็จะมีเพื่อนมันเป็นสีฟ้าค่ะ ส่วนลายที่ 4 นะคะ เป็นลายหมูเต้นระบำค่ะ ก็จะเป็นหมูสีชมพูเต้นกับเพื่อนๆนะคะ รูปแบบก็จะเป็นสีชมพูด้วยนะคะ ข้างนอก ส่วนลายที่ 5 นะคะ จะเป็นนก คู่กันนะคะ เกาะอยู่ในคล้ายๆสายไฟค่ะ แล้วก็ลายสุดท้ายค่ะ ลายที่ 6 ลายลูกหนู 2 ตัวนะคะ ก็ตัวนี้จะแปลกเพื่อนเพราะว่ามันจะกดด้านบนนะคะ จะไม่ได้เปิดฝาแล้วก็ลากไปค่ะ วิธีการใช้นะคะ Decorush ง่ายมาก คล้ายๆกับการใช้ liquid ลบได้นะคะ ก็คือลากลงไปเลยค่ะ มันก็จะมีสติกเกอร์ออกมาเลย วิธีการเก็บนะคะ ก็แค่ปิดฝาค่ะ แล้วมันก็จะ เทปมันก็จะไม่เลอะนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการลากแบบสดๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายต้นไม้แล้วก็บ้านนะคะ เดี๋ยวเราลองดูลายสีชมพูบ้างนะคะ วิธีการใช้ก็ต้องกดแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นเทปค่ะ เวลาที่เราอยากจะเลิกลากเราก็แค่ยกมือออกเลยค่ะ ภาพมันก็จะตัดไปเองค่ะ วิธีเก็บก็แค่ปิดฝาขึ้นข้างบนเลยค่ะ ส่วนอีกแบบนึงนะคะ ตัวนี้จะกดด้านบนเปิด แล้วก็กดด้านบนอีกทีหนึ่งก็จะปิดนะคะ วิธีการใช้ก็ลากปกติเหมือนกับ Decorush อื่นๆได้เลยค่ะ ลายมันก็จะออกมาเป็นสติกเกอร์ทั่วๆไปเลยค่ะ ใช้ง่ายแล้วก็เก็บง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นการรีวิว Decorush ทั้งหมดของพี่กัน 6 ลายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ